เฮ้ สวัสดี วันนี้นะมีนเองจะมาแนะนำเมนูเกี่ยวกับมะม่วงนี่เลย วันนี้นะว่าจะทำนี่เลยไอติมมะม่วง ไอศครีมมะม่วงสไตล์แบบ homemade บ้านๆเราเนี่ยแหละ แต่มีนก็ไม่รู้นะว่ามีนเนี่ยจะทำได้แล้วก็สำเร็จไหมอ่ะเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่านะ แรกที่ขาดไม่ได้ก็คือมะม่วง มะม่วงเนี่ยเขาบอกว่าจะใช้เป็นน้ำดอกไม้หรือว่ามะม่วงอกร่องก็ได้ ค่อนข้างที่จะมีความหวานนิดนึงก็ดีนะ น้ำตาลประมาณ 140 กรัม นี่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะ เป็นกลูโคส กลูโคสแบบผงนี้นะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายเบเกอรี่หรือว่าร้านขายยาก็ได้ และนี้นะน้ำก็ประมาณ 375 กรัม แล้วก็เกลือเนี่ยเราก็จะแบบเพิ่มความแบบว่าเค็มๆหวานๆนิดนึง ก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเนี่ยนิดนึง ใส่ส่วนผสมทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยที่บอกไปเมื่อกี้นะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลย นี่ขอเริ่มใส่แล้วนะ งั้นขอใส่น้ำตาลแล้วนะ กลัวมันปั่นไม่ได้มากเลยอ่ะ เราขอใส่น้ำส่วนที่เหลือเมื่อกี้นะ มา งั้นเดี๋ยวไปแช่ช่องฟรีซกันสัก 30 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงละกันเนาะ แล้วก็ค่อยกลับมาคนกันดู ในการทำไอศครีมมะม่วงเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะ ประมาณ 6-8 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราเนี่ยต้องเอาส่วนผสมที่เราแช่ช่องฟรีซเนี่ยทุกๆ 1 ชั่วโมงเนี่ยมาคน เพราะว่าเราจะให้ส่วนผสมเนี่ยมันเหนียวแล้วก็ข้นนั่นเอง แล้วก็จับตัวเป็นเนื้อไอศครีม แล้วมีนทำในช่วงกลางคืน เดี๋ยวมีนอาจจะเอามาให้ดูตอนเช้ากันอีกรอบแล้วกันนะ ตอนนี้ไอศครีมของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ไอศครีมมะม่วง ตักแล้วนะ ตักใส่สกู๊ปสวยๆ
I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible mistake.
เสร็จ แล้วพร้อมรับประทานนี่ทานคู่กับไอศครีมมะม่วงของเราจะได้แบบว่าไม่เลี่ยนมากนะจ๊ะ ขอบอกว่าอร่อยฟินเวอร์
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love Is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried.
แล้วคราวหน้านะคะ มีนจะมีเมนูใหม่ๆให้เพื่อนมาลองติดตามดูกันแล้วกันนะคะ ว่ามีนจะทำเมนูอะไร
But I don't show it, I can't figure it.